สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูน้องอุ๋งอิ๋งกันนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็น้องนุ่นดำดงนะครับ กำลังจะขึ้นแล้วนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยน้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ ไปกันเลยครับ มาแล้วครับพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งจะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะฮะ พร้อมแล้วนะฮะ
ว้ายจวน ผู้ใดท่าปากจักซี่ เน็ตเปิดสั่งมือนี้นี่
เอาแค่หนาจังสั้น ต้องท่าแบบนี้
บ่ผ่านบ่ผ่าน
ยังก่อ เอว มักตัวนี้หลายพี่น้องตัวนี้งามงามอีหลี จะเจอน้องแล้วก็คุณผู้ชมด้านหน้าเวทีนะครับ พี่น้องมื้อนี้พี่น้องชาวอำเภอจันทคามครับหลายหลายพี่น้องเต็มสนามเลยนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่แอนครับ อุ้ย คือว่างเว้งแท้มื้อนี้ <laughs>
มีแต่นักรบได้อยู่ได้
เห็นปะ
นักรบได้เขาอยู่ได้
ไอ้ยังเกาะ
นักรบเขาอยู่ได้
นักรบก็อยู่ได้ แสดงว่าบวกแล้ว
ลบมาแล้ว17 ปี ลบมาแล้ว17
<laughs>
ปีพี่น้องเขาต้องรบกับมันให้ได้เด้เขาต้องบ่ยาน
เออ บ่ต้องย่านนะครับ พี่แอนลบมาแล้ว17 ปีพี่น้อง
เพราะว่าเขาผ่านมาแล้ว17 ปี
<laughs> เว้ยจะเป็นตะโดนเป็นตะน่านให้ มาครับ คืนห้าบาทนี่เดี๋ยวไป ให้บนด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง
ใหญ่เธอสีอ่อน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  เดียวไม่เดิน สาวลำขึ้นมาบ้าน
ยังอยู่
การหาหนารออยู่สู่เพไปบ่นอนใจคือมันหอน้ำตาไหลกูหมอลำบ่แลบ่สู้น้องคนละน้องคอยตายอยู่ขึ้นมาอยู่ แรงใจไม่ อยู่ย้อนฟันใจกันในรอบอีกแล้วบ้านเด้อจ้ะ ผู้บ่าวฟังลำขอถามสักคำสิได้บ่เอากับยังจังลูกน้อยเอาคำเออแม่บ่ต่อแล้ว เมื่อคือมวนนั่งฟังเวทีด้วยริบหน้าเก่า ไอ้นั่งฟังลำพับเยียบรอยต่างกันเบาหรือหากแฟนแฟนก็สิเอามาเปล่าฟังลำไปเล่นในร้านนี่ละใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นน่ารักแต่ก็อ่อนตอนอยู่ทาง ถูกใจน้ำพามาส่งสายตาและคุณกันดา มักเป่าของเราอยากเชิญไปนำไปร้อยยิ้มหวานอายก็ลำคาญพอได้บอกที่ก็แฟนบ้านนึกว่าผู้ชายไม่เป็นไม่เคยไปเบิ่งแล้วสาวพอลำอยากได้แล้วดีลูกเต่าพาก็พาทางลำสอดแจ้งนั่งขับและตัวขอคนแนมทางรักและพบพอจบเป็นยังเป็นอย่างแต่ตั้งมีอายุเคียงข้างย้ำน้ำเหนื่อยที่ได้ บ่นอ เตรียมตัวนะจ๊ะ มักแล้วปวดบอกให้พี่มักแล้วพี่ ปวดใจได้บอกขอทางตามคำมักเป่าของลำไปน้ำได้บอกโทษติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะเสียทีแล้วแต่รอบอกอะไรต้องใจ แต่ที่เลือกแต่ไอ้มาสอน สะอีสอนหน้าเมื่อตามัวมักเป่าของลำอยากขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีใช้บาจะลวนหล่อจอกพี่หวานยันแม้ไปเมื่ออ่านของบ้านบางที่บางหานน้องนางผู้เธอ
ยังแต่งหน้าไม่เสร็จ ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลย
ไปหัวใจแล้ว
ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลย
แม่ เจอผู้ชายไม่ไหวมาแย่งขอร้องจองก่อนเจอคนชายคนถอยมาแย่งขอร้องจองก่อนเบาของเราผู้ใดเอาเดือดร้อน
ไป เอาไปหน่อยเบื้องหน้าเวทีครับ
เดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพอที่รอได้มีมาแล้วพี่ได้พอดีได้บอกขอทำตามคำมักเบาของลำไปน้ำได้บ่เบอร์โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะเสียทีแล้วแต่รอบอกอะไรต้องแจ้งแต่ทีแต่ทีแต่ทีไอ้มาสอน สะอิดสะอ้อนนะเมื่อตามัวบักเบาบังลำอยากที่ขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีที่ปานจะลอยหล่อจอกไม่หวานยันแม้ในเพื่อนหนึ่งอ่านขอฟ้าบางหิมบางหานนอนอยู่เธอ แต่เสียอายไปหัวใจแล้วเจอ อีกรอบนะจ๊ะ เจอคนใจบ่อยไผมาแย่งขอร้องจองก่อนเจอคนใจบ่อยไผมาแย่งขอร้องจองก่อนบ่าวฟังล่ำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนฟังแล้วพออีหล่อเด้พี่ค่ะเจ้านี้อีหลีเด้พอที่จริงเด้บอกขอถามสามคำเด้บอกขอถามสามคำมักบ่าวฟังลำอีหลีเด้อ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะทีมงานนักมวยส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า แดนเซอร์จ้า สุดยอดอีหลีค่ะ อายอื่นลาน้องยืนน้ำตาหลังอายอื่นสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่ที่ให้สุดหัวใจ เจ้าวันไหวย้อนไผจึงเริ่มนะสุดเส้นทางหักเขาละบ่อายหรือเจ้าหมายเพียงซ่อนแต่ผู้สมน้องเป็นสาวชาวนาป่าคนตมมาตกหล่นงาลงผู้หลอกลวง คิดฮอดตอนเดินควงอายมาคิดฮอดคำสัญญาอายว่าหวานให้หมดใจอายหมดรักเลยจากกัน หรือสวรรค์สรรสร้างให้มันเบียงเพียงหน้าหน่อยบ่สมพรกระเดาใหญ่เพียงหน้าน้อยบ่สมพรกระเดาใหญ่ใส่บ่สมลีนอนลีนอนเลยบ่ได้งูป่าคือจำกาบ่สมพงหน้าข้าเขาบ่งามพอหวงเบาพี่ใจกับเสือ แม่เจ้าห้ามหากเขาสันพ่อพี่น้องกับพ่อสำเนียสิดีได้ดอกสำเขา โปรดเจ้าเหยียบย่ำลงตรงน้องบ่สมชายงามเบาพี่จ้อยผู้ลอยโลน อีกรอบนะจ๊ะ น้องหักเจ้าหลายๆที่หมดหัวใจสาวนาคนเสือ อายคิดฮอดแน่เด้อว่าฉันรักเธอนะประทินเมืองเตอ ถึงวานอายนั้นปล่อยมือ ถึงวานอายนั้นปล่อยมือ มือมือน้องคงลืมได้ลง ชื่ออยู่บ่หัวใจทุ่มเทกับเขาคักหลายคนบาดเจ็บก็เมื่อตอนสุดท้ายเจ็บจังๆเหมือนน้ำหักหลังใจ น้ำตาไหลผู้โสนเจ้าของบ้าน อายบ่ได้แม่นผู้ แฟนก็เป็นแฟนเพิ่น สู้ก็เป็นสู้เพิ่นน้องไอเอิญแค่หน้าแฟนเก่าขอบคุณบทเรียนความเหงา ขอบคุณบทเรียนความเหงา น้องนับถืออายเป็นผู้สอนเศร้าวิชารักเราได้เกียรติ ลานา ไปวางวางน้ำเขาสาพีไปวางวางน้ำเขาสาพีจักปีแล้วอายแล้วอายหนอน้องจังสีเดิมไปสูดเพิ่มก็ย้อนมาซื้อเอาหลายเขาเลยย้อนหัวใจลืมลงหนอต้องจอยลงตมแล้วก็ยับยั้งซ้ำต่อเอาละเนอบัดนี้ก็พอแล้วพี่จ้า ลาให้มาลืมความช้ำจำกับคนบางคน ระวังกำเมนน้อง ระวังกำเมน ไว้เด้อ อาย ไปแดนเซอร์กลุ่มนี้ ใหญ่แล้วจ้า พิเศษพิเศษคุณแม่ดันนาแบบนี้ก็แล้วกันค่ะ มีเอวจ้าเอวนะจ๊ะแม่จ๋า